ในโรงภาพยนตร์เราจะมีรอบฉายภาพยนตร์ต่อ
ชมภาพยนตร์อุ้ย
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ให้ทุกท่านนะคะขึ้นด้านบนได้เลย ส่วนใครที่ทำโทรศัพท์ตกไว้นะคะสามารถมารับได้ที่ทีมงานนะคะลองสำรวจดูค่ะ ใครที่ทำโทรศัพท์ตกไว้
สวัสดีค่ะแม่หน่อย
นะคะ
ปังปังเด้อปังปังเด้อปังปังเด้อค่ะเด้อ
ตอนนี้ขอความกรุณาทุกท่านนะคะ ออกทางออกได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะมีภาพยนตร์ฉายต่อนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลย ขึ้นบริเวณทั้งสองทางด้านบนได้เลยค่ะ ขึ้นบริเวณทั้งสองทางด้านบนได้เลย
ตอนนี้คนเดินออกแล้วนะคะ ได้ดูไหม ได้จับมือยีหลาปะล่ะ นี่เด้เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมาจ้ะ ออกไปรอตรงไหน จ้ะเดี๋ยวออกมาจ้ะนี่เดี๋ยวคุณแม่เพิ่นมาแล้วนี่ คุณแม่หน่อย นี่ได้แม่หน่อยตัวเมื่อนะแม่หน่อยบ่ป้อง รวยรวยรวย โอ้นี่ YouTube ด้วย นี่ แม่หน่อยก็มาให้กำลังใจนะคะ
ทดสอบทดสอบ
ไม่ได้ 1,000 ล้านนะจ๊ะสวัสดีจ้า
ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับลูกค้าที่ชมภาพยนตร์เสร็จแล้วนะคะ สแกนดาวน์โหลดด้านนี้ได้เลยนะคะ
เบบีเบบี
ลูกค้าสแกนดาวน์โหลดด้านนี้ได้เลยนะคะ
จำได้เบบี
ดูราวป๊อปคอร์นนะคะ
เออ
ลูกค้าท่านใดยังไม่มีแอปพลิเคชันเมเจอร์สามารถโหลดได้เลยนะครับ สแกนโหลดแอปเมเจอร์ลุ้นของรางวัลต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นป๊อปคอร์นหรือส่วนลดตั๋วหนังนะครับ
เปิดแฟลชยังไม่ได้ปิดเลยอุ้ยตาย
ลูกค้าหยิบกล้องเปิดกล้องให้หน่อยนะครับแล้วสแกน QR code ให้หน่อยนะครับ
ปิดตรงไหนอ่ะ ยัง ปิดทางไหนล่ะยาย ฮะ
หยิบกล้องเปิดกล้องให้หน่อยนะครับหยิบมือถือเปิดกล้องให้หน่อยนะครับ
ยังที่หน้าเขาเลยอ่ะ ปิดนี่ ปิดละโอเค คนเข้ามาถ่ายรูปมา ดู FC แฟนคลับถ่ายที่ล่ะ ก็ได้ครับจะได้ไวพี่
ลูกค้าสแกนไว้ได้เลยนะคะเผื่อได้รับสิทธิ์นะคะเอาโทรศัพท์สแกนที่น้องพนักงานได้เลยนะคะ
คุณตาแกไปไหน ตาวีระไปไหนเนาะทีนี้จะให้
เมเจอร์ซินิเพล็กซ์สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสวัสดีค่ะ
ฮะ
ประชาสัมพันธ์นะคะลูกค้านะคะเดี๋ยวจะมีน้องพนักงานนะคะมีใบ
นะ
QR code ให้สำหรับลูกค้าสแกนนะคะเพื่อลุ้นรับป๊อปคอร์นฟรี
ไม่เห็นพ่อบ้านกลับไม่ถูกแล้วทีนี้ออกมาแล้วออกมาแล้ว
นะคะเพื่อลุ้นรับป๊อปคอร์นฟรีที่บูธได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถสแกนได้เลยนะคะสำหรับแอปพลิเคชันเมเจอร์ค่ะ
ตา
ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะและขออนุญาตนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ตาตา ตาถ่ายให้แม่หน่อย
หนังเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้วันแรกนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อค่ะโดยลูกค้าท่านใดนะคะที่ยังไม่มีตั๋วนะคะวันนี้ขออนุญาตแนะนำนะคะสำหรับการเหมารอบเหมาโรงนะคะสามารถติดต่อได้เลยนะคะในการชมภาพยนตร์เรื่องคายอ้อค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะถ่ายรูปนะคะสามารถถ่ายรูปนะคะและสแกนแอปได้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อลุ้นรับป๊อปคอร์นนะคะขนาด
ถ่ายต่อให้หน่อย ถือกล้องแม่จะไปถ่ายกับคุณ
27 ออนซ์ค่ะนะคะ ประชาสัมพันธ์นะคะสามารถดาวน์โหลดแอปได้เลยนะคะวันนี้เพื่อลุ้นรับป๊อปคอร์นนะคะและยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะเข้าสู่สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะสนใจเหมารอบเหมาโรงนะคะชมภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะสามารถเหมาติดต่อเหมารอบเหมาโรงได้เลยนะคะเพื่อสนับสนุนหนังไทยนะคะวันนี้สามารถติดต่อเหมารอบเหมาโรงที่สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตได้เลยค่ะประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะคะต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่เลือกการใช้บริการที่สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะและวันนี้นะคะมีนักแสดงนำนะคะจากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะหลายท่านเลยนะคะลูกค้าสามารถรอติดตามถ่ายรูปได้ด้วยนะคะและขณะที่ลูกค้ารออยู่นะคะวันนี้สามารถซื้อป๊อปคอร์นเครื่องดื่มค่ะนะคะหรือสามารถดาวน์โหลดแอปได้เลยนะคะดาวน์โหลดแอปได้เลยนะคะเพื่อลุ้นรับป๊อปคอร์นนะคะเพื่อลุ้นรับป๊อปคอร์นนะคะสถานที่ของเรานะคะสาขาฟิวเจอร์พาร์คนะคะวันนี้ปรับรูป วันนี้นะคะปรับรูปโฉมใหม่แล้วนะคะลูกค้าสามารถทำรายการนะคะสามารถทำรายการจองเหมารอบเหมาโรงได้เล นะคะที่สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตที่นี่ที่เดียวเลยนะคะแล้ววันนี้ลูกค้าท่านใดนะคะยังไม่มีแอปพลิเคชันนะคะวันนี้นะคะติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะดาวน์โหลดที่น้องพนักงานนะคะเพื่อลุ้นรับป๊อปคอร์นฟรีเลยนะคะเพื่อลุ้นรับป๊อปคอร์นฟรีได้เลยนะคะ เมเจอร์ซินิเพล็กซ์สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะเข้าสู่โรงภาพยนตร์นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้สแกนลุ้นรับป๊อปคอร์นได้เลยนะคะวันนี้สแกนลุ้นรับป๊อปคอร์นได้เลยนะคะหยิบมือถือขึ้นมานะคะสแกนดาวน์โหลดได้เลยนะคะถ่ายรูปได้เลยนะคะถ่ายรูปกับนักแสดงนำนะคะจากภาพยนตร์เรื่องไคอ้อค่ะ
ทดสอบ
เมเจอร์ซินิเพล็กซ์สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสวัสดีค่ะขณะนี้นะคะหนังรอบ 4 โมงครึ่งจบแล้วลูกค้ายังสามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะคะสามารถถ่ายรูปได้เลยนะคะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยค่ะนะคะสามารถถ่ายรูปได้เลยนะคะขณะที่รอถ่ายรูปอยู่ยังสามารถโหลดแอปเพื่อลุ้นรับป๊อปคอร์นฟรีได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการเหมารอบเหมาโรงภาพยนตร์นะคะ
แถวยาวเหยียดเลยครับ แถวยาวเหยียดเลยนะใครจะถ่ายรูปแถวยาวเหยียดเลยนะตรงนู้นนะครับ ใครจะถ่ายรูปตรงนู้นนะฮะ
ประชาสัมพันธ์นะคะเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้นะคะซื้อตั๋วบัตรชมภาพยนตร์ไทยนะคะสำ